สวัสดีครับฟูยินดีต้อนรับสู่ช่อง ซันนี่ Fox เป็นการเปิดตัวครั้งแรกใน Roblox มั้ง วันนี้เราจะมาเล่น map คันโรโอไดแต่ว่าของผมมันแปลแล้วนะครับ พอดีเสียงไม่ดีไปเราเข้ากันเลย เดี๋ยวเราจะข้ามก่อนนะ เดี๋ยวมันยาวเกิน ทุกคนบางทีคลิปนี้อาจจะจบไวนะ เพราะว่าเราหัวร้อนง่ายมากกับเกมนี้ และตอนนี้เราก็ต้องเล่นใหม่อีกแล้ว และบางทีอาจจะไม่ได้ยินเสียงเรานะ อาจจะได้ยินแต่เสียงพัดลม เพราะตอนนี้เรานั่งอยู่หน้าพัดลม ไปกันเลยครับนอนๆ อาจจะไม่ค่อยพูดอะไรบ้าง ไม่ได้มีมุกขนาดนั้นนะทุกคน มุกไม่เยอะ โทษทีอาจจะไม่หนุก โอเคเราได้ไขควงแล้วมาเดี๋ยวเรารอมันไปก่อน จอซ่าแล้วเนี่ย โอ้ my god Stickman เออถามจริงว่าเมื่อไหร่มันจะไปอ่ะ โอเคเรามาถึงประตูแล้ว แล้วเปิดประตู โอ้ เกือบไปแล้วทุกคน อันนี้อาจจะไม่พูดนะต้องใช้สมาธิ มันยากมากด่านแรกเนี่ย เออ เราบอกแหละว่ามันยาก โอเคเรามาถึงแล้วทุกคน มาไปต่อกัน นี่นะคะสีส้ม เดี๋ยวเราต้องไปตามหาประตูสีส้มกันก่อน เออ เราแนะนำว่าเราจะข้ามไปตอนเจอประตูสีส้มเลยไหม แต่ถ้าทุกคนอยากดูแบบเต็มๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะถ่ายไว้ตอนเราหาเลยนะ เดี๋ยวรอมันไปก่อนทุกคน ไม่ตัดคลิปแล้วกันเดี๋ยวไม่หนุก แต่บางทีเราจะได้ตัดคลิปนะ ถ้ามันเฝ้าอยู่แต่ตรงเนี้ย โอเคทุกคนไปเจอกันตรงหน้าประตูสีส้มดีกว่า ทุกคนตอนนี้เราเปิดประตูสีส้มแล้ว เราเจอกับถังสีเหลือง โอเคเราไปเก็บกัน เออเราลืมไปว่าสีเหลืองมันอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปด้านหน้ากัน นี่เรากำลังเดินไปหาประตูสีเหลืองนะ อุ๊ปซี่ <laughs> สติ๊กแมน ตอนนี้นะคะมันกำลังจะเดินผ่านเราไป โอ้โห จอซ่าหมดแล้ว โอ้ my god ตอนนี้สามนาทีนะที่ถ่ายไปยังไม่ถึงชั่วโมง มันไปแล้ว โอเค ตอนนี้เราถึงหน้าประตูสีเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราให้มันไปก่อน เรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปในประตูมิติกัน ด่านนี้ก็ต้องเงียบหน่อยนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงเรา หรือจะข้ามไปเลยก็ได้ เพราะมันนาน ถ้าเรา ถ้าเราตกเราอาจจะตัดคลิปละกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงแล้ว เดี๋ยวจำไว้ก่อนว่าตรงนี้มันต้องใช้อะไร ใช้กุญแจเทาละ โอเค เดี๋ยวประตูสีเขียวอาจจะหานานหน่อย เราไปเจอกันหน้าประตูเลยดีกว่า โอเค เราถึงหน้าประตูแล้วไป เราได้สีมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราต้องเอาไปเปิดในด่านแรก ด่านที่ยากที่สุดและฉันเกลียดที่สุด เราไปเจอกันด้านในด่านเลยดีกว่า ทุกคนตอนนี้เราถึงหน้าประตูแล้ว ตอนนี้เราได้สี่เหลี่ยมกับไม้มานะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ห้องเดิมกัน โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วไปเปิดประตูกัน เราได้สีน้ำเงินมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราเอาไปเปิดประตูสีน้ำเงินกัน ไปเจอกันเลย ทุกคนตอนนี้เราถึงหน้าประตูสีน้ำเงินแล้ว เปิดประตูกัน เราได้ที่เลื่อยไม้มา มันอยู่ในห้องไหนนะทุกคนเราจำไม่ได้ สีเหลืองเปล่า เดี๋ยวเราไปเดินหากัน โอเค อาจจะนานหน่อยนะ เดี๋ยวขอตัดคลิปละกัน ทุกคนตอนนี้เรามาถึงแล้วห้องสีเหลืองนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในด่านกัน โอ้โหด่านนี้จิ๊บจิ๊บไปตามเราไปเลย เราได้สีม่วงแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปหาสีม่วงกัน เจอกันหน้าประตูสีม่วงเด้อ ทุกคนเราเจอหน้าประตูแล้วไปเดี๋ยวเราเข้าไปกัน โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เออ ด้านบนนี้ โอ้ my god อันนี้ไงเราเจอแล้ว ทำไมมันวางไม่ได้อะ ไม่ใช่ทางนี้หรอ เราเอาไม้วางตรงนี้ไม่ได้ทุกคน ทุกคนเราขอปิดคลิปไปแค่นี้เนี่ยแหละ ตอนนี้เราหาที่วางไม้ไม่เจอสักที บายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ กดเถอะ